ครับสวัสดีตอนบ่ายครับ นิ่มอยู่ในกอไผ่ครับ นะครับอยู่ด้านในครับ รังอยู่ด้านในครับ นะครับ อยู่ข้างบ้านคนนะครับ ผมเอาให้ครับเขาครับหนึ่งรังครับแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ เขาให้ดูตามกอไผ่ครับ เดี๋ยวจะออกมาให้ดูนะครับ ครับผม ตอนบ่ายครับรังแรกครับ เอาออกมาจากกอไผ่ตรงนี้นะครับ ผมขึ้นไปเอาอีกครับหนึ่งอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งรังครับนี่ครับ ผ่านปลาครับถืออยู่ครับ หัวน้ำหวานใหญ่จัดเลยครับ ไม่ได้เตรียมครับ มาหาเองครับตอนบ่ายครับ สองรังครับ เราจะเดินไปเรื่อยครับเขาบอกว่ากอไผ่ยาวไปถึงถึงคลองเลยครับ ครับไปครับ หารังต่อไปครับตอนบ่ายครับ ครับเจอครับหนึ่งรังครับ มีแต่หัวน้ำหวานครับ นี่กระโปงวัวครับ นี่ครับ ครับ เราไปหารังต่อไปครับอยู่ข้างนอกนะครับ ปั๊บหารังไปต่อไปครับ ครับผม ผ่านปักครับ ขึ้นไปครับ นิ่มหนึ่งรังครับ ขึ้นไปสูงอยู่ครับ เดี๋ยวเอาลงมาให้ดูนะครับ ครับผมลงมาแล้วครับ กัดรังนิ่มลงมาครับ ลงมาแล้ว นี่ครับ นี่มันกระโปกวัวนะครับแต่น้ำหัวน้ำหวานใจครับ น้ำหวานครับ ครับ ผ่านปะครับ ลงมาครับ รังใหญ่ครับตรงนี้ครับ เราเก็บใส่ถุงครับ นี่ครับ หาได้ครับใส่ถุงครับรังใหญ่ครับ นี่ครับรังเล็ก นี่กระปกวัว ใส่ถุงครับ ครับขายก็พอแค่นี้ครับ ได้สามสี่ลังขายหมดแล้วครับ ได้สามร้อยกว่าบาทครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวหาใหม่ครับ สวัสดีครับ